พ่อไปเซเว่นเดี๋ยวพ่อมาลูก พ่อบอกให้รออยู่ตรงนี้ พ่อบอกให้รออยู่ตรงนี้อ่ะ
โอ้พ่อให้รอใช่ไหมลูก
น่ารักมากเลยอ่ะ
พ่อให้รออยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ดูดิดูหูดิใช่หูผึ่งเลยอ่ะ
<laughs>
ป้าอย่าไปเข้าใกล้มัน
เออพ่อให้รอพ่อให้รอนี่นะครับ ดู ยืนได้เหมือนคนเลยนะครับนี่ครับ
ป้าอย่าไปโดนเขาป้ามานี่มันกลัวอย่าเข้าใกล้เขามานี่
อย่าโดนอาโอเคโอเค
มันไม่กลัวหมากลัวคนแทนนี้
กลัวคนแทน
ดูดิน่ารักจังเลยดูสิดูดูดู พ่อบอกว่าอยู่ตรงนี้นะ เล็บเหมือนคนเลยดู
<laughs>
เออดูเขายืนนี่โอ้ดูเขา
ทำตามคำสั่ง
นี่มายืนถ่ายฝั่งนี้ดูขาเขาดิเกรงน่าดูเลยนะห้านิ้วเกรงเนี่ย
อ่าดูด้านนี้ ดูด้านนี้นะครับ ดูด้านนี้ เอาพ่อมาแล้วใช่ไหมนี่
ที่มันมันเชื่อฟังดีจังเลยดูมันจะหลุดแล้วมันจะร่วงแล้วน่ะ
โอ้โห เชื่อฟังจริงๆเลย คุณพ่อมาแล้ว คุณพ่อมาแล้ว
ทำไงทำไง
ทำตามคำสั่งเลยใช่ไหมนี่
เออ ดูดิมันน่ารักมากเลยอ่ะ
แล้วยืนอยู่ได้ไงครับนี่
อ่ายืนกัน
โอ้เก่งเนาะ ยืนสองขาเลยนะเนี่ย
ไม่ลงด้วยนะไม่กระโด้
โอ
ดหนีด้วย
น่ารักมากเลย
ขนาดก็ทิ้งไว้ก็อยู่ตรงนี้นะไม่หนีด้วย
<laughs>
อ่าไม่นั่นเดี๋ยวมันก็เดินตามไปที่ตลาด
เดินตามไปด้วยใช่ไหม เดินตามไปด้วย ชื่ออะไรครับเนี่ย ชื่ออะไร
แตงโม
อ๋อ
ดูมองด้วย
ปล่อยไว้บ้านก็เดินไปหา
บาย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 
ดูดิน่ารักจังเลยอ่ะ